สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำน้ำหมักเร่งด่วนฉีดนะครับ ฉีดมั่นเฮาเนี่ยนะครับเฮ็ดจังไดหมักแค่คืนเดียวนะครับ นำมาฉีดมั่นนี่ เขียวงามนะครับ เขียวงาม การเจริญเติบโตดีนะครับ ผม ต้นทุนต่ำนะครับ พี่น้องบางท่านนะครับ อาจจะ เลี้ยงหมูนะครับ ผู้ใดเลี้ยงหมูนะครับ อ่าทำน้ำหมัก อ่าขี้หมูนะครับ อ่า หรือว่าน้ำหมักหมูที่เฮ้าเนี่ยฉีดล่างนะครับ นำมาหมัก คืนเดียวเท่านั้นนะครับนำมาฉีดนะครับ มันเฮางามเขียวงาม ภายในอาทิตย์หนึ่งภายในหนึ่งสัปดาห์ ต้นทุนกระต่ำนะครับ ผู้ใดเลี้ยงหมูเด้อพี่น้องผมเสียว่าบางคนนะครับหลายๆท่านนั่นละนะครับ ที่เลี้ยงหมูนะครับ ตัวนี้เอามาใส่ลองเบิงนะครับ เห็ดลองเบิงนะครับว่า มันสิได้ผลคือผมเบาบอนะครับ ตัวนี้ ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับผม เอาขี้หมูมานะครับ อ่ะกองเอานะครับ ห้าสิบกิโลนะครับมาหมักใส่น้ำนะครับมาหมักใส่น้ำอ่า น้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับ อ่าถังสองร้อยลิตรเท่านั้นเขาใส่จักร้อยห้าสิบ แล้วละเอา ขี้หมูนะครับใส่กระสอบนะครับขี้หมูสดนะครับขี้หมูสดใส่กระสอบ นะครับ นำมาลงแช่ไว้ในถังนะครับ เอาใส่ไว้ในสอบนะครับ แล้วนะครับ นำ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เอามาเทใส่นะครับ อ่า ลิตรหนึ่งนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาด อี เอ็ม นะครับผม เอามาเทใส่ลิตรหนึ่งหมักไว้นะครับผมหมักไว้บ่ต้องไปปิดฝานะครับเปิดไปเลยนะครับ หมักไว้เอาน้ำเพิ่นนะครับผม หมักไว้ยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามากรองเอาไปฉีดได้นะครับกรองเอาแต่น้ำเพิ่นไปฉีดนะครับผม อ่ะ เนี่ยครับสูตรนี้ ได้ผลดีครับพี่น้องได้ผลดีลดต้นทุนของเฮานะครับเพิ่มผลผลิตเฮ็ดให้ใบงามนะครับต้นใหญ่การเจริญเติบโตดีนะครับ รู้สึกว่า อาจะมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับ เอามาใส่นะครับมาฉีดงามนะครับใบอ้วรั่วนะครับ เขียวงามนะครับพี่น้องนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นการลดต้นทุนผู้ใดมี หมูหรือเลี้ยงหมูไว้นะครับ นำมาเฮ็ดสูตรนี้ได้นะครับหรือขี้เพิ่นน่ะนะครับผม เอามาหมักนะครับเอามาหมัก เฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ก็ดีคือกันครับพี่น้องมาใส่ปรับสภาพดินมาใส่ร่องพื้นนะครับได้ผลดีนะครับ ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องอ่ะแต่พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงหมูเนาะที่เลี้ยงหมู เอาผลผลิตนะครับ อ่าที่ได้มาจาก นี่ละขี้หมูเฮานี่ละนะครับนำมาใส่งามคือกันครับพี่น้อง อ่าบ่ต้องอ่านำไปขายถ้าพี่น้อง ปลูกมันหลายๆขนมาใส่ครับน้ำที่เฮาล้างนะครับเฮ็ดเป็นบ่อพักนะครับ อ่า สามารถนะครับสามารถเอาตัวนั้นมาฉีดได้เลยนะครับแต่ว่านะครับ เฮาเฮ็ดเป็นบ่อพักล่ะเอา อี เอ็ม เทลงไปนะครับ ลดกลิ่นนะครับลดกลิ่นเหม็นนะครับ อ่าลดกลิ่นเหม็น ของมูลนะครับของขี้เพิ่นนั่นละนะครับของขี้หมูละบ่ให้มีกลิ่นเหม็นนะครับผมตัวนี้ดีครับนำมาฉีดมันเฮา งาม ใบอ้วรั่วเลยละนะครับเป็นตัวเร่งดีที่สุดนะครับ ผู้ใดมีก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องอ่ะครับผมเป็นสูตรง่ายๆครับเป็นสูตรง่ายๆที่หาเฮ็ดได้อ่า หาเฮ็ดได้เองนะครับแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาบ่ได้เลี้ยงหมูเฮ็ดจังไดขอซื้อขอแบ่งน้ำพี่น้ำน้องเฮาก็ได้นะครับ อ่าเพิ่นบ่แพงดอกนะครับอ่าขอเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่าน้ำสองร้อยลิตรนี่ อ่าน้ำร้อยห้าสิบลิตรนี่สามารถฉีดมันเฮาได้หลายไร่ได้พี่น้อง ไร่หนึ่งนี่ฉีดอยู่บ่เกินสองถังครับ อ่าน้ำยี่สิบลิตรนะครับบ่เกินสองถัง อ่าพอดีเป๊ะเลยนะครับหรือว่าเหลือพร้อมนะครับฉีด ใส่ทั้งใบเลยนะครับไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เขียวงามครับพี่น้องเขียวงามนะครับอ่าตัวนี้เฮ็ดใส่เองเลยนะครับอ่ามีพี่น้องอ่าที่เพิ่นติดตามเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาน้ำขี้หมูได้บ่น้ำหมักขี้หมูได้บ่ได้ครับดีครับ อ่ะดีนะครับ ถ้าผู้ใดเลี้ยงนะครับ เฮ็ดคือผมเบานี่แหละนะครับเฮ็ดเป็นสูตรเร่งด่วนเลยนะครับน้ำหมักขี้หมู ขี้งัวนะครับก็เฮ็ดได้คือกันเด้พี่น้องนะครับขี้งัวก็เขียวงามคือกันนะครับผม อ่ะนำมาเฮ็ดเด้อนะครับนำมาเฮ็ดเบิ่งนะครับตัวนี้ ก็ทดสอบทดลองหลายๆสูตรมากก็ถือว่าได้ผลดีนะครับนำมาบอกพี่น้องนะครับมันใหญ่ยอดพุ่งคือกันนะครับ เฮาบ่จำเป็นถ้าเฮามีอยู่แล้วเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับน้ำหมักหรืออ่าปุ๋ยมาฉีดนะครับเปลี่ยนจาก ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับมาเป็นน้ำหมักขี้หมูเฮาแล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากมาผสมนะครับ ฉีดได้เลยครับพี่น้องผลผลิตเฮาสูงแน่นอนนะครับได้ผลดีคือกันนะครับผมได้ผลดีคือกัน อ่าทดสอบทดลองมาแล้วนะครับได้ผลดีคือกันเพราะว่าน้องเพิ่นอ่า น้องอยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงหมูนะครับ นำมาเฮ็ดเบิงโอเคนะครับพี่น้องโอเคได้การเลยนะครับอ่าสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับมาบอกพี่น้องนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนบางคนว่าเฮ็ดหลายๆเขาก็ลงทุนหลายตัวเพิ่นว่า อ่าลงทุนหลายก็จริงครับ แต่ว่าผมก็จะหาวิธีนะครับที่ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีมาบอกพี่น้องโดยที่ว่าลดต้นทุนเฮาลงนะครับผมเฮาแค่ออกแรงแค่ฉีดนะครับแค่ใส่นะครับ ผลผลิตเฮาก็ได้สูงคือกันนะครับ เฮาก็ต้อง ปรับหาปรับเฮ็ดในสิ่งที่เฮามีนะครับนำมาเป็นประโยชน์นะครับเฮาปลูกมันหลายๆหรือว่าปลูกมันสิบไร่ยี่สิบไร่เอาขี้หมูเฮาน่ะล่ะมาใส่นะครับรองพื้นก็ได้ดีคือกันนะครับแล้วนะครับน้ำที่ล่างนะครับ เฮาก็สามารถนะครับ เฮ็ดเป็นบ่อพักแล้วก็นำน้ำเพิ่นน่ะมาฉีดได้นะครับ อ่ะใส่กากน้ำตาลนะครับมาร์กไว้ อี เอ็ม นะครับเทลงไปนะครับเพื่อดับกลิ่น แล้วก็ ผสมน้ำยาเร่งรากพร้อมก่อนเฮาสินำมาฉีดนะครับกรองเอาแต่น้ำเพิ่นมาฉีดนะครับให้ขยายน้ำในเด้อนะครับเอาน้ำมาขยายน้ำแน่อย่าเอาแบบอ่า เพียวๆหลายนะครับผมเฮาก็เอาใส่จักอ่าสองลิตรสามลิตรแบบเข้มข้นนะครับใส่สองลิตรสามลิตรคือจังต้นใหญ่จังซี่นะครับอายุสองเดือนขึ้นไปแล้วอ่าก็ใส่จักอ่า สามลิตรสี่ลิตรนะครับ นอกนั้นก็ใส่น้ำผสมนะครับ เอามาผสมฉีดเลยนะครับให้ขยายน้ำน้ำแน่นะครับแบบฉีดแบบเข้มข้นนะครับอ่ะเขียวงามนะครับ อ่ะอย่าไปฉีดตะเพินหาลังเทียปฏิ ใบยุบลงเพิ่นโพดปุ๋ยหลายนะครับผม อ่ะในช่วงอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เพิ่นต้องการอยู่แล้วไนโตรเจนนะครับฉีดดูแห้งได้ดีนะครับบ่มีบ่เป็นหยังนะครับบ่ตายมันบ่ตายนะครับอ่ะ เพราะว่า มันเป็นปุ๋ย ที่ใครบอกง่ายๆว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับแห้งดูใส่แห้งงามครับพี่น้องแห้งดูฉีดแห้งงามนะครับ อ่ะถ้าต้นเพิ่นสูงเพิ่นใหญ่ก็หยุดไว้ซะก่อนนะครับเอาปุ๋ยตัวอื่นมาผสมนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็ได้มาผสมใส่ ขยายน้ำนะครับมาละลายใส่เลยนะครับ เทลงไปนะครับน้ำสองร้อยลิตรนี่หรือว่าน้ำร้อยห้าสิบลิตรเทลงไปโหลดเป็นถุงเลยนะครับฉีดไปพร้อมกันถามันเขาเริ่มออกหัวแล้วอายุสองเดือนนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ละลายฉีดลงไปนะครับเนี่ยครับเป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ผลผลิตสูงแน่นอนครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ